ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
รองผู้ว่าสมุทรปราการเป็นประธานพิธีฌาปนกิจศพผู้ป่วยโควิด-19 รายที่ 37 ณ เมรุวัดบางพลีใหญ่กลาง นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งเป็นรายที่ 37 ที่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางและคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ได้ให้ความอนุเคราะห์เผาศพผู้ป่วยโควิดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ณ เมรุวัดบางพลีใหญ่กลาง หากญาติผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 มีปัญหาทางด้านการเงิน หรือหาที่ดำเนินการฌาปนกิจศพไม่ได้ สามารถติดต่อได้ที่วัดบางพลีใหญ่กลางจะดำเนินการให้อย่างเต็มที่ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย ทางวัดบางพลีใหญ่กลางขอเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด โดยได้บูรณาการร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูในการเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลมายังเตาเผาวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมีขั้นตอนการดูแลร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 อย่างรัดกุม ตลอดจนขั้นตอนการเตรียมสถานที่ในการประกอบพิธี โดยเจ้าหน้าที่เผาศพมีการสวมใส่ถุงมือหน้ากากอนามัยเสื้อคลุมกันฝนชนิดใช้ครั้งเดียวและหลีกเลี่ยงการเปิดหีบศพผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ตามมาตรการของรัฐบาลและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด
เป็นไงพี่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.